สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายแก้วตังตัง family นะครับผม วันนี้ก็หลังจากเลิกงานนะครับ ผมได้พลายแก้วเข้ากกหลักนะครับ แล้วก็ให้ทานหญ้าเนาะนะครับ ทานหญ้าให้อิ่มนะครับ จะได้นอนได้เร็วขึ้นนะครับผม ครับ ฝากติดตามนะครับ ช่องพลายแก้วตังตังด้วยนะครับ ครับผม ไม่ได้ลง ไม่ได้ไลฟ์มานานหลายวันแล้วนะครับผม พลายแก้ว พลายแก้ว ครับ เร็ว พลายแก้วเร็ว สวยๆ หน่อย ครับผม ครับผม กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พลายแก้วด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเท่าไหร่นะครับผม ครับ ว่างๆ เดี๋ยวพ่อควาญก็จะได้ไลฟ์ให้ชมกันนะครับ อ้วนขึ้นเยอะเลยนะครับ พลายแก้ว อ้วนขึ้นเยอะ หลังจากกลับมาจากวัดสมานนะครับ ตอนนั้นนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มอ้วนขึ้นเยอะแล้วนะครับ ก็ใส่ปลอกงาไว้นะครับ เวลานอนจะได้งาไม่สึกหรอนะครับผม ก็เป็นการดูแลงานะครับ ดูแลงาของช้างนะครับผม เดี๋ยวจะให้ชมใกล้ๆ เนาะนะครับ ว่างาพลายแก้วสวยขนาดไหนนะครับผม <coughs> เอา ชมใกล้ๆ เนาะนะครับผม นี่นะครับ พลายแก้วนะครับ พลายแก้ว โอ้ นะครับ แตกลายงานะครับ ครับ นี่อย่างสวยเลยนะ มันมีที่ ครับ พ่อหน้ามน หนุ่มหน้ามน ตาหวานนะครับ <laughs> อ้วน ครับ ถัดออกไปก็จะเป็น อยู่ด้วยกันก็เป็นพลายฟลุกเนาะนะครับ <coughs> นี่เป็นหญ้านะครับ หญ้าตัดมาไว้แล้วก็สับปะรดนะครับผม สับปะรดให้พลายแก้วเนาะนะครับ หนึ่งคันรถ ทางนู้นจะเป็นพลายฟลุกนะครับ พลายฟลุกก็อยู่ใกล้ๆ กันนะครับ นี่นะครับ เป็นช้างกำลังหนุ่มนะครับ กำลังหนุ่ม ยังไม่ได้มีช่องนะครับ พลายฟลุกครับ อายุ 13 ปีนะครับ มาจากชุมพลบุรีเนาะนะครับ บ้านยายบึก ครับ แม่ๆ ท่านไหนก็อยู่ใกล้ๆ ก็แวะมาหา มาถ่ายรูปนะครับ กับพลายแก้วได้นะครับผม